สนับสนุนโดย Axi Select กองทุนหนึ่งเดียวที่มีใบอนุญาตถูกต้องจาก ASIC และ FCA ให้ทุนสูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญ และส่วนแบ่งกำไร 90% เทรดเดอร์ท่านใดที่สนใจสมัครกองทุน Axi Select สามารถดูรายละเอียดและคลิกสมัครได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน อยู่กับช่อง FX2TRADE ก็เดี๋ยววันนี้มาดูอีกตอนหนึ่งที่มีความสำคัญ ก็คือกลยุทธ์บริหารความเสี่ยง สำหรับในตอนนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหรือว่าเงื่อนไขในการเทรด Axi Select ก็จะถือว่าเป็นคำแนะนำจากผมก็ได้ ก็สามารถดูแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับแผนการเทรดของเรา ในรายละเอียดจะเป็นยังไง พร้อมแล้วไปชมกันภายในคลิปเลยครับ ถ้าจะให้พูดถึงการบริหารความเสี่ยง สิ่งหนึ่งที่เราคิดถึงก็คือ การจัดการเรื่องของพอร์ตการลงทุนครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ เวลาที่เราลงทุนเราก็จะมีพอร์ตอยู่1พอร์ตใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่เราครับว่าเราจะเทรดด้วยกลยุทธ์อะไร เราอาจจะเคยได้ยินกลยุทธ์ Closed System Grid Rebalance เดี๋ยวนี้ก็จะมีคำหนึ่งครับ เปิดร้านทองหรือว่าเปิดปั๊มน้ำมัน อันนี้ก็คือกลยุทธ์ที่อยู่ในพอร์ตหลัก สำหรับมุมมองของผมพอร์ตหลักที่ผมใช้ ก็คือ Axi Select ครับ ในการเทรด Axi Select จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือ drawdown 10% เวลาเราเทรดก็คือห้ามเกินนี้ครับ เราเติมเงินไป 500 ดอลลาร์ในเฟส1แต่กฎ 10% ก็คือห้ามเราเสียเกิน 50 ดอลลาร์ หรือถ้าเราจะเติมมากกว่า 500 เป็น 1,000 ดอลลาร์ ดอดาว 10% ของ 1,000 ก็คือ 100 ดอลลาร์ ก็เปรียบเหมือนเวลาเรามีพอร์ตหลักแล้วเราเอามาเทรด พอร์ตหลักของเราก็คือห้ามให้เกิดการสูญเสียครับ และเวลาที่เราเทรดจะต้องยืนระยะให้ได้ สำหรับในรายละเอียดเรื่องกลยุทธ์ Closed System แล้วก็ Grid ผมจะไม่ได้ลงลึกนะครับ ต้นแบบที่มาเผยแพร่ให้กับเทรดเดอร์ในประเทศไทยก็คือพี่ต้านมัดเล่กรุ๊ป ในปัจจุบันก็มีคนมาเผยแพร่กลยุทธ์นี้เยอะครับก็สามารถไปค้นหาได้ ทีนี้เมื่อพอร์ตหลักของผมคือ Axi Select ต่อมาเมื่อเราเทรดแล้วมีกำไร เราก็จะได้รับส่วนแบ่งกำไรครับ ก็คือ Profit Share ในส่วนนี้เราจะเรียกว่าพอร์ตเชลยก็ได้ หรือการส่งทัพหลักมายึดพื้นที่ หรือในบางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าล่าเชลย อันนี้ก็แล้วแต่เราจะใช้ครับ ทีนี้มาดูต่อมาครับ เมื่อเราได้กำไรมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำกำไรมา bet ครับ bet ก็คือนำมาพนันหรือว่ามาเสี่ยงให้มากขึ้น ทีนี้เวลาที่เราเสียเราก็จะสูญเสียแค่กำไร โดยที่ไม่ได้กระทบกับพอร์ตหลักของเรา หรือเราจะนำมาต่อยอดทางอื่นก็ได้ครับนำไปสอบกองทุนหรือว่า prop firm อื่นๆนำมากระจายความเสี่ยงก็ได้ หรือว่าจะนำกำไรที่ได้ ก็ส่งมาพัฒนาเมืองหลวงครับ ก็จะทำให้เรามีกองทัพหลักมากขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวคิดพื้นฐานในการที่เราจะปั้นพอร์ต แล้วก็ไม่ทำให้พอร์ตเราเสียหายเยอะ โดยการนำกำไรมาต่อยอด แต่เทรดเดอร์ที่เข้ามาในตลาดส่วนใหญ่จะข้าม process นี้ไปครับ ก็คือเวลาที่เรามีพอร์ต อย่างเช่นเราอาจจะมีเงินทุนที่ 300 ดอลลาร์ เราไม่ได้นำส่วนนี้มาหากำไรก่อนครับ เราก็กระโดดมาขั้นตอนนี้เลย นำมาสอบกองทุน หรือว่านำมาเสี่ยง ผลสุดท้ายก็สอบตกแล้วก็ล้างพอร์ต เพราะว่าไม่ได้มีการบริหารความเสี่ยงจากพอร์ตการลงทุน ใน Axi Select Seed Stage เราจะต้องมีเงินทุนขั้นต่ำที่ 500 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ ดอดาวก็คือ 50 แล้วเวลาที่เราเสี่ยงเราไม่ได้เสี่ยงทีละ 50 เราก็เอามาแบ่งอีก เราก็อาจจะเสี่ยงทีละ 5 ดอลลาร์ หรือว่าน้อยกว่านั้นครับ ทีละ 2 ดอลลาร์ หรือว่า 3 ดอลลาร์ก็ได้ ซึ่งจะเห็นว่าความเสี่ยงที่เราใช้เมื่อเทียบกับเงินทุน 500 ดอลลาร์ ถือว่าน้อยมาก ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 1% ของพอร์ต หรือว่าน้อยกว่านั้น แต่เทรดเดอร์ที่เข้ามาเทรดและข้าม process นี้ไปเป็นไงครับ บางคนก็อาจจะเทรดทีละ 5 ไม้หรือว่า 10 ไม้ แล้วก็พอร์ตระเบิดไป ก็เดี๋ยวจะให้ดูตารางหน้ากฎนี้ครับ มาดูในส่วนของเงินทุนขั้นต่ำที่เราใช้บริหารความเสี่ยงกัน ใน Seed Stage ก็ต้องการเงินทุนขั้นต่ำที่ 500 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,000 ในเฟสที่ 2 Incubation สำหรับตารางกฎหน้านี้ก็มีพูดถึงในหลายคลิปครับ ถ้าใครที่ดูมาจาก EP แรกๆ ก็สามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยาก ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องการวางเงิน ในส่วนนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งใครจะนำไปใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้สำหรับในเฟสหนึ่งที่เขาบอกว่าต้องการเงิน 500 ดอลลาร์ แต่ที่ผมเทรดผมจะใส่เงินไปที่ 2,000 ดอลลาร์ครับ 2,000 ดอลลาร์ 10% ก็คือ 200 ดอลลาร์ ซึ่งจะเห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะใส่เงินไปเยอะ แต่เราก็จำกัดความเสี่ยงไว้ที่ 10% ของพอร์ตเท่านั้น และใน 10% ของพอร์ต ผมก็แบ่งมาอีกครับ ในส่วนนี้ใครจะมองเป็นกองทัพ หรือจะมองเป็นกระสุนก็ได้ ถ้าผมเอามาเสี่ยงทีละ 10 ดอลลาร์ ผมก็จะมีกระสุนในการเทรด 20 นัด หรือถ้าน้อยกว่านั้น ผมก็จะมีกระสุนที่มากขึ้น และในการผ่านแต่ละ stage เราต้องการ Profit Target แค่ 5% เท่านั้น ซึ่งเราก็สามารถทำได้ไม่ยากจนเกินไป แต่ทีนี้ถ้าผมมีเงินน้อยสัก 1,000 ดอลลาร์ ดอดาว 10% ก็คือ 100 ดอลลาร์ ผมก็จะลดความเสี่ยงลงมาครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ดอลลาร์ หรือว่าน้อยกว่านั้น ผมก็มีกระสุนเท่าเดิมครับ 20 นัด ก็เดี๋ยวจะให้ดูประวัติการเทรดครับ ในรูปก็จะเป็นของเดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็ให้มาดูตรงนี้ครับ Realized Profit จะเห็นว่าความเสี่ยงที่ผมใช้ครับตรงนี้ -2 -1 -7.9 จากความเสี่ยงที่ผมใช้ต่อไม้ก็คือลบ10 ดอลลาร์ครับจะเห็นว่าตรงนี้ ก็มีลบ6แล้วก็ลบ7จะเห็นว่าเป็นความเสี่ยงที่ผมสามารถควบคุมได้ สำหรับการเก็บ profit อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยครับ ส่วนตัวของผมก็อยู่ประมาณ 1-2R เท่านั้น ไม้ที่เก็บ profit สูงสุดก็ 15 14 ถ้าน้อยกว่านั้นก็อาจจะทำ trailing stop ครับตรงนี้ อันนี้ก็คือในเดือนกันยา มาดูหน้าต่อมาครับ ประวัติการเทรดในเดือนตุลาคม ก็มาดูความเสี่ยงที่ผมใช้ครับตรงนี้ ก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ และการเก็บ profit ของผม ก็ยังอยู่ที่ 1-2R ตรงนี้ครับ ไม้ที่เสีย ถ้าจะให้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความสม่ำเสมอในการเทรดนั่นเอง จากตัวอย่างที่ผ่านมา ถ้าผมเทรดผ่านใน Seed Stage แล้วไปเฟส2 Incubation ต้องการเงินทุนขั้นต่ำที่ 1,000 ดอลลาร์ แต่ทีนี้ผมเติมไปแล้ว 2,000 ดอลลาร์ ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะผ่าน stage ได้เลย และในเฟส 2 ก็มีเงื่อนไขตรงนี้ครับ ถ้าเราเติม 1,000 ดอลลาร์ เราจะได้พอร์ตกองทุนมาที่ 10,000 แต่ถ้าเราเติม 2,000 เราจะได้ Max Funding ที่ 20,000 มาเลย สำหรับในเรื่องของการที่เราจะรับพอร์ตกองทุนเท่าไหร่ ผมได้พูดถึงไว้ใน EP ที่ 7 เรื่องสิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณ สำหรับในคลิปก็จะมีรายละเอียดครับว่าเราเติมเงินเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ สำหรับในส่วนนี้ก็สามารถย้อนกลับไปชมคลิปวิดีโอได้ ทีนี้มาดูกันต่อครับ เมื่อผมขึ้นเฟส 2 Incubation โดยที่มีเงินทุนที่ 2,000 ดอลลาร์ สำหรับ 2,000 ดอลลาร์ใน Seed Stage เมื่อเราเทรดผ่าน อย่างน้อยทำ profit ให้ได้ 5% ก็จะมีกำไรบวกมาที่ 100 ดอลลาร์ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะเติมให้เป็น 2,100 ดอลลาร์ หรือว่าจะถอนกำไรเมื่อเรากด next stage ก็ได้เหมือนกัน ดอดาว 10%และความเสี่ยงก็ยังเท่าเดิมครับ ผมก็จะมีกระสุนประมาณ 20 นัด หรือถ้าใช้ความเสี่ยงน้อยกว่านั้น ผมก็จะมีกระสุนมากขึ้น แต่ในเฟส 2 ก็มีข้อพิเศษตรงนี้ครับ เราจะได้รับส่วนแบ่งกำไรที่ 40%จากพอร์ตกองทุนที่เราได้รับมา 20,000 ถ้าเราทำกำไรได้ 5% ก็คือ 1,000 ดอลลาร์ เราจะได้รับส่วนแบ่งกำไร 400 ดอลลาร์ 400 ดอลลาร์ตรงนี้จะถูกโอนเข้าพอร์ตของเราเมื่อจบเดือน ทีนี้เราก็จะได้เงิน 2 ส่วนครับ 5% ของ 2,000 ก็คือ 100 ดอลลาร์ และ 5% ของ 20,000 ก็คือ 400 ดอลลาร์ รวมกันเป็น 500 ดอลลาร์ ทีนี้มาดูต่อมาครับ เมื่อผมเทรดผ่านเฟส 2 Incubation ผมก็จะมีเงินทุนที่ 2,500 ดอลลาร์ ก็มาดูความเสี่ยงที่ผมใช้ครับดอดาว 10%ก็คือ 250 ดอลลาร์ ในขณะที่ผมใช้ความเสี่ยงเท่าเดิม ก็คือประมาณ 10 ดอลลาร์ หรือว่าน้อยกว่านั้น ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ กระสุนที่ผมมี ผมก็จะได้กระสุนมากขึ้นก็คือ 25 นัด จากเดิมที่ผมมีแค่ 20 เพราะว่าผมใช้ความเสี่ยงเท่าเดิม ถ้าเราเทรดอยู่ในเฟส 2 แล้วกำลังผ่านไปเฟส 3 acceleration ต้องการเงินขั้นต่ำที่ 2,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าเราเติม 2,000 ดอลลาร์ เราจะได้รับพอร์ตมาที่ 50,000 ครับ เพราะว่าในเฟสนี้มีตัวคูณที่ 25 25 คูณ 2,000 ก็คือ 50,000 ทีนี้ถ้าเราจะเอา 100,000 เราจะต้องเติมเงินไปที่ 4,000 ดอลลาร์ครับ ทีนี้ 4,000 ดอลลาร์คูณ 25 ก็คือ 100,000 ดอลลาร์ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเติมเงินมากกว่า 4,000 ดอลลาร์ เราก็จะได้ Max Funding ที่ 100,000 เท่านั้น ทีนี้ก็มาดูเรื่องการวางเงินครับ ในเฟสที่ 3 Acceleration ผมก็จะวางเงินไว้ที่ 4,000 ดอลลาร์ เพื่อรับพอร์ต 100,000 ทีนี้ดอดาว 4%ก็คือ 400 ดอลลาร์ ในขณะที่ผมใช้ความเสี่ยงเท่าเดิมครับ 10 ดอลลาร์ หรือว่าน้อยกว่านั้น จากเดิมที่ผมมีกระสุนแค่ 20 นัด ทำให้ในเฟส 3 ผมมีกระสุนมากขึ้นก็คือ 50 นัดนั่นเอง และถ้าผมใช้ความเสี่ยงน้อยกว่านั้น ผมก็จะมีกระสุนที่มากขึ้น ซึ่งในการเทรด Axi Select เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบผ่านครับ ก็จะเป็นเรื่องของการยืนระยะ และเราสามารถที่จะรักษาพอร์ตได้นานเท่าไหร่ จากเดิมที่ผมมีกระสุนที่ 20 นัด สมมติว่าผมอาจจะเทรดเสียติดต่อกัน 10 ครั้ง ก็จะทำให้ผมเหลือกระสุนในการเทรดแค่ 10 นัดเท่านั้น ซึ่งเทรดเดอร์ทั่วไปเมื่อเทรดเสียติดกัน ไม้ต่อไปเราก็จะมีความลังเลครับ ว่าไม้นี้เราจะเข้าหรือว่าไม่เข้าดี แต่ทีนี้ถ้าผมมีกระสุนมากขึ้น ต่อให้ผมเทรดเสียติดกันทั้ง 10 ครั้ง ผมก็ยังมีกระสุนเหลือถึง 40 นัดในการเทรดครั้งต่อไป สำหรับในเฟส 3 Acceleration เราก็จะได้รับส่วนแบ่งกำไรที่มากขึ้นครับ จากเดิม 40% ก็เพิ่มเป็น 50% เราก็ค่อยๆเทรดทำกำไรไปให้ได้ อย่างน้อยถ้าเรามาถึงใน stage Pro เราก็จะได้รับส่วนแบ่งกำไรสูงถึง 70% ทีนี้ถ้าใครพร้อมแล้ว ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สำหรับในคลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดต ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ